เหเมื่อฮะขารถเ,เอ้ขารถคนเทไลน่ะบ้านพี่นดีงคบ,บ้านพอดีฮ่าเมื่อตืต้อๆพี่เดอยเว้ยขึ้นรถแต่บ่ายสองผมยอมผมหยุบ <c ười> บ้านนี่ที่เเวยเก็บตัวครับเด้อครับไปเด้อบ้านนีเด้อเอาเออเนิ่ดควันเนิ่น mưa nhớ quán nơi, mưa chỉ hơn chủ gian làm tô, ọc đấy, phải nào vậy Phần ma đồ, cứ thùng gần điều Phần mưa rồi à Phần phần ma shopping này này มาเป้ากันเนอโดยเยขอใจเลยโดยโดยเดี๋ยวเว่าขอใจสิไปเที่ยวมาถามโดยโดยอ่าอ่าพิารุดปะอะเออเดี๋ยวไปขี่รถพุ่หพาไปขี่พุดงเฮ้ยนังรถขี่จได้ป โอ้เขาก็ใช่ผืนจับที่เดี๋ยวไปลองเดี๋ยวขึ้นรถไปหารถอยู่ตลาดก็อยู่รถไปอดเลรถขียนติดรถข้นขเขียนนะ เมื่อพารานบ่เมื่อพารานเมื่อพาานลานนนเวแต่ร่มแต่่มดมก่อน ลานโอ้สามเฮ้ยทำไมถึงถามากินข่าวว่ากันว่าปรามดอกพี่น้องเพราะว่านยังหายอยู่ฮะเดี๋ยวขับป๊บ

เป็นเสีนงับบเสียที่เป็นกนรถดเมื่อหันที่ระเออเดี๋ยวจะว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากันนกเทียเดี๋ยว,ว,ยวค่อยจะถึง,งลำรางขับรถเมื่อยอีกไหมบวกเพิ่มบวนะบวกเพิ่มบวะฮะบวกบ,บ,บวกวะบ้าบวกเป็นลานไปไหมังยังไ <laughs> ม่พอลาน เดี๋ยวพทันลอดลานดอยู่ยังเหลืออีกสองแสนนึงเมื่ออกับพอดีได้แหะพูดีนะดแสนหนึงลานดหนึ่งพูดีรังผารถิโนน้ำเลยน้ำกับมีอยู่ในเป๋าโพเอ้ยก็จะบูดได้กินอย่างไรเนาะ จะขิวยังมีหลงพุงนางเข่ากะเข่าพัดมิจฉุบูดบ่ะนี่แหละบมูกินบมูกินยันบูดป่ะบยันบูดปนะ่ะถือกดีได้ใบล่ะฮะหมูขี้สองเท้าเขาขี้โ,โดนจั๊กขึ้นเก่าอันละ ค่าเช่าข,ขึ้นรถรถจ้าขึ้นจองแถวบัดเสียค่าจ้างอีกเสียค่ารถเสียค่าคนอีกม,มีหลายราคาม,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 มีมีหมื่นมีห้าพันหกพันเจ็ดพันแปดพันเก้าพันหลายจ้าเ<ป>ดี๋ยวถา่ายรูปกันแป๊บนึงพี่น้องเว้ không right. hey, hey. rồi vào hey, năm luôn đào khẩu như thím luôn á khẩu đây bye bye Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn เออเฮ้ยเออัรวนี่เพอนฮะขับรถเอ่ยขัรถคนเทเลเด่าไปดสิบคนนึงคนมามาบ้านนึ่ก็เจิมาเมื่อแปดสิบเฮ้ย ผมื้วนมาวัน่เจ็ดชิปถูกปะเขาจะเจ็ดชิปเขาจะแปดชิปแครับคนเคนเขาจะแปดชิปนนึงแปดชิปคนหนึ่งแิ่น็ไม่ไดนไม่บนางขอกันเนาะมาว่ากันไ่หยเบื่องเทือดซานเด้เลยเดี๋ยวขี่จักรน้อก้นเดี๋ยวขี่จักน้ำก้นเมื่อถ่ายอูกลางทางกันละเด้อเคเค ไปน่ยคืโดนเดียวเพื่อพ่อับพุทธอไเนยน่อไหการขี่โดยสารแต่ละขั้นมันขึ้นกันไี่น่อยเพราะตอนมาเจ็ดสิบตอนเมื่อแปดสิบพันต่างกันอยู่ไปนบางขั้นกับแสนพี่น้องบางขั้นหกสิบกับมี น้อพี่น้องเดี๋ยวพบเจอกันข้างๆขบักขันนอกบ้านอีกเที้ยนหนึ่งพี่น้องป่ะป่ะทุกคำเมิดเลย เป็นคนหน่เอาเปืองแน่

มืดเลยสิเร๋ยับเลื่อนไปก่อนต้งตาเมียะไปเต็งเนาะ้องเน่ะำมืดเตือเอาลงมาเบิ่อบรวของในรถน่ะทางแนว่เออลืมของอีกชะข้างแนเนาะ ไปจะไปเดี๋ยวไปพ่ออยู่บ้านพี่น้องไปส่งนอกมึงก่อนมทำนะมืเมดเลยฮะบ้านพี่น้องเข้าบ้านพอดีฮะมืดตื้อพี่น้องเลยขึ้รถแต่บ่ายสองผมยองผมหยุ่สช่งพ่อหนะตื่นผมเลยกระปุ่นเมื่อ <c oughs> จะกระปุ่นตะม,มาอย่ากระปุ่นปุ่นไมใ่ใส่ ฮะคุณว่าอไกระปุลนไปขี้พุนเออเอาคักได้เนักขี้พุนขี้ผุนขี้พุนก็ว่าขี้พุนขีุ้นขีุ้นมันนกึเอออถือของงมาโบอนนับ

และละม่ไบายดีนะครับาวหาพันลา,นยายมีตาดวยหายวะพันกูจี๊ดเสไปสงลงลมจดได้ตัวชื่อวงด่ะอทงเดทงเพี่องเห็น,หนไปมือเดียวเ็ดกต่อตายถุงตายก็ค <c oughs> ือจะอเมือไปจมเได้่ได้ใช้ยังมือจมมันเอาเออจปจแแต่จารอชอบรอ ไปอเออบอกว่าอย่างนี้มาบดบ่อเสียผ้าบดเปตากใช่บ่อมดเปตากใช้แลมีเนวอยู่ดวมีอันเดียวส่งระวังลงกันเลยชงไมาโลไในลุงเฮ้มันเป็นสีแบบนี้เลย่ะ เอคนอ้วนคนผอมใส่ต่างกันเนาะคนอ้วนใส่เราจนจนโมยืดจนจนโมยานเลยลูกคนแต่างๆนมาเนาะครไนใจก็คนตัวม่กอกั้นเนาะช่เสียส่งใส่เดียวกันได้นะส่งใส่เดียวกันไม่ลงเ คนเด้นสองแมมกล้จะนเกาหิาเาตตันกันเอต่ดงกันดีละชาวกาตนีเราก็จังสีด้มื่ชาวกาที่เกี่วกคน้มีวคลิตเอาตำลักวเือไปเลย เกิดฉันมาเข้าได้ยังหายังหาโลตติดตามนี้ประมาณใดแล้วเก็ดก็เก็ดไม่ตินมเสียงคันขนาดเนาะเ็นวยก็เกดไม่ตคันขนาดมันนังรถวัดหรือว่ามูพูกอยู่ยังมาเมากินไชนามเย็น มาเมาเก็ดใช่ไหรลผมรถเป็นริ้วเปนริ้วจำเห็นล้อไหมวะจำได้เห็นผมล้พี่น้อยทำร้อนเเอาไปที่ผมรถอเนีผมพนจำเห็เป็นล้อเป็นลอเนี่ยตัวเองตัวนึงเอหน่งตัวมันเกี่ยวกันน่นี่มนย้อนันมันเนต่างรถนังรถมื่พี่น้องไอ้ตัวซมือแล้วจ่บ่ายสองเนาะกลไปครับ เ่มือนีบุงบุคงเลเมื่อเดาเลขาเขาเรลนมาหอดดุงเห็นโทรถามว่ายังอยู่ซีโนอยู่ปีบวะโอ้ยกลับไปอยู่ไปอยู่จเลมาไปจอดอยู่จอดอยู่ด้านนั้นแล้วก็กลับไปกลับแล้วก็กลับไปจอดอีกกลับไปจอดะลูกค้า ตอนออกมา,ย,มามยังมีลูกิ้าเนอแม่ยังตอนนั้นชีนคนเพราะว่าลูกข้าเขาช่วงแรงมันบาคำขาวบาขืนก่อนกะเขาหาขั้นหม่ได้อกเนาะคือก็ว่ายู่นี่เนี้ยวอเนี้วคือจะออกนี่คือว่าจะไปเนาะเออเดิเนเที่ยวกลับไปกลับมาคงจนสามโมงไป ออกมาหนไอชินอนหอดดองเหนจอดย้อนอีกจอกทางตัวตัวยูเปลี่ยนรูไมแมนยูขาุกฮะปีไก่จะไม่ต้องบูดแล้วไปจากคนครับกินไม่หิวกินแล้วเหรอ็กินเขากินเขากินนะเขากินเขาดังถ่าโตยห้านุปงผ้วงมานอนอยู่ห้องอาดุจเมย ตากรเติวมว่านเนี่ย่เหว่านกินไปท่านบดอยู่กินไข่จะไม่กินจะดีไก่ลมเชือนะั่0เก้าสิบพันเก้าสิบพันโดยเาสิบันตวิยังแนั่ั้นงถามเท่าไาดดรู่อยากนตัวเป็นเลยเขาเาเอามาตะเ่อนเท่านะิกแซบว่าเจ้ารู้เจ้าแซไบจะ เชมั้งเรลงข้าวเหห็นไว้กินขาวเพาเชดีกว่าข้าวคือเรากินมันต้ากินเป็นก็ดีกว่าบไม่ได้พขาตุาแล้วอุ่นขาวขาหนึ่งใบเนาะเออ่ขาเย็นหนึ่งขาเย็นขาเย็นตัอุ่นแล้วอุ่นดีประมาณแปดโมงนางกินอีกขาตักลา มาหอดเห็นมาซ่านเลยเนอพี่น้องเลยเนาะทั้งกึ่งไดพี่น้องเลยที่บอกว่าเราทราบเป็นทีมร้อยกับมิเตว่าอยากให้อยากดีอยากเศร้าเนาะกะทำตามขั้นตอนที่แพทย์หมอเพแผนดั้มเนอกะบ่อยากให้แบบว่าหลงลืมได้หัวใจใส่เด้อเนาะเพื่อว่าอันทางกายตัวเอง <อ>เราบอกขลามบารีลุงอย่าไปพาเราไปไเลยแต่เราเธอเราไ,ได้กินยาเรากินบางมือก,กินบางมือก็เราบอกเก็นบ<น>่อันนี่แหละบาน,นีแหละคือห้ามเ็ดแบบนั้นบ่เนี่ยเพราะว่าถือว่ากับเจ้าคลามยังไงขลามบ่แม่ทิง้งอันเทาจับได้จากลักเลยเนาะเด้อประเด็ก ละกาของดองเป็นอาจจะเป็นพักสมเป็นไก่เขากินได้นาะไก่นี่ฮองโเใจกินอะไ้โมกิน่ไรตามที่ทั้งเพี่น้องเอฟซีพอดนเขาเป็นมากกับว่าเป็นเนื้อเป็นยงเพิ่อ็ยงบ่ให้กินอวก่อนนะพของคลังนะมันฮอกกมแล้มเพิ่นบอกมีอย่งแนรหลตัวก็ยอบปเบ่งในคลิปเฮาเลย อยอดแบบยอดไปเบังในคลิปภาปวะคุนคลิปตัวยุ่งมอล่ะตัวตัว,ตวนั่นใจาย,ยานะานานคลิปตัวนั่นแหละแต่ตามจิเภทหมอคุณบอกนะคลิปนั่นแหละยอดบังยอดบังตันนี่เออกระบาดตัวออกไปทั้งไบทั้งหน้าหมดแล้วกะคือพขาบอกแล้วกะเอาใจใส่เนาไม่อยากให้ลาเลยเพระาะว่าให้คนอื่นกินยาแท่นตัวคงหายเล้ว คิดจะทำเรื่อเนี่ยอยากเศร้ากัครับเมาจ่าตัวน,นันกินทั้งนั้นเลยทุกไีแปลมาตูกแปลก่ทั้งมอมอกินแต่ชุด,ดชุดนี้เลยม,มีตอกินชุดนี้สิบหมื่นเบิดตามที่หมอสรงแล้วก็ครบสิบหมื่นเบิดแหละจำนวนมาไมนสิบเบิดประมาณอีกสองหมื่นเนาะสมำนวนสิบเบิดอีกสองหมื่นแลนห,นหนและแปลมาแมนเอาไม้กินอีกชุดหนึ่งเพราะว่าต่อเขาตอกินเบิดอีกชุดหนาแล้วถ้ามันภายในแล้ว เขากะพอต่อก็ได้ถหารบกค่าก,ก็ต่ออีกจุดความันสีหายเพราะว่าโรคกนี่นั่นมันมัน่นใว่ามือสองมือมันเอาคับเป็นป,ปีผู้ใดแต่ยายาวมันไหนเพราะว่าถ้าว่าตัวบอเอาใจใส่เลยแด่บอทําตามที่ในหมอในน้าคือว่าแหละมันกะแน่นอนแหละต้องเป็นโรคมะเร็งปากมดลูก มันกระีาบานนี้ยังเขียเินเสียเงินนักบานนี่มันเสียนักนักนักไปเลยล้ะบานนี้ยังมันเสียนักกว่าต่อยาอีกเข้าใจบ่พราะว่ามัน,มนเรือรังเลยเนี่พาตัดนี่กรใจาเสียทางงาั้งเงินเสียทั้งเวลาพักพืน้นเป็นปีมันกับบงงายอีกเอาคือตอนนี้เขาหู้แล้วเนาะว่าเหตุการณ์ ต้นเหตุถ้าเห็นโรคเป็นแบบไดยังแบบไดแหละฮัก,ก็องหูแล้วมีแต่ว่าเขากินตามยาที่กินยาตามแพทย์หมอเพื่อนนายลำเพื่อมันดีมันเศร้านะแล้วกะ็เหตุเรียกนักกะดีเรียกได้กะดีนะอำํำพมอจำเป็นข้อขาดบาดตายดีหยุกนักนะมัตการทีมีส่วนคือกันจะร่วนกันนะเพราะว่า ล,ลุงหลวงกระซอยยังไม่ได้เลยเด้ออ่าครับกระลอยชุดเด้อชุดแหกลุงเด้อกระซอยแลายลายลุงเด้อโดยโดยหัดเรีดแซนได้หมดอ๋อไม่แต่ว่าอืออืออื่นแถวจังหวะกันไหมอือมีแต่ว่าอื่นเถาจังแนะนน้ำกันอีกทีหนึ่งแต่ว่านักๆเลยกะ เรื่องยายาไม่กินทุกขอโทษนะพี่น้องนะตามที่มอมนะว่ายาสอดช่องคลอดเนาะถูกกระเริ่มแต่ไม่ได้เลยไม่ได้พอพันกินข้าวก่อนเอออันตีได้นีะเออโอ้ยดอกตัวนะใช่แม่แบบะเจ้าเขียนบอกนี่เลยแม่นตัวกระเบิ้งพยายามดยาใจใส่เรื่องรายละเอียดหลักกินบ่อ้ลืมเด็ดขาดก็ว่ามืดเลยสามไข่สามตามที่มันสร้างลถเออ กินยาไล่คนเนื่อยังไม่เจ้ายานี่เจ้ายังไม่ได้กินยักเถื่อมันเจ้ากินเจ้ากินยาแก้ไขมันโมเดลยารักษาโรคคนนี้มันคนละมันคนละยาคนละนั่นกันไปเถ่ออะไรไปข้างมาก็มีแต่โกทางยากันหลายกัน,ห,นกกกกหลายพวกม,มัมน,น,นก็เพ่นเดโกเพ่นผู้ที่หัาเป็นโรคยังเพ่นแค่เอโกชื่อเพ่นว่า ถา,าแบบว่าฮะปกติแล้ปกติแล้วครับว่าครับว่ไปอนันตรวจภายใน,นถ่าเพิ่นบวสองกล้อ,องภายในนะ่ะเพิ่นกล่าวว่าู้ว่าโรคอ่าขอขอภัยนะพี่น้องเนาะหมดโรคเจา้าอนนี้อักเสบเป็นบ่เพราะว่าจะเขาไอ้โกนเขาผู้ว่าได้ไว่ามันอักเสบอ,ออกเสียมันอยู่ภายนอกี่เราคิดแต่สำนั่นแหละวอ่ามิตรวาหนวดกับคบมันเบิดเนี่ยพี่น้องหนวดคับมาเู้เดยวหนวดตาชี อันบอ,อกไปยู่พี่น้องเพราะว่าโดยโดยเนาะโดยเดี๋ยวอื่นเศร้จาจังว่ากันใหม่อีกเท่อนึงพี่น้งนองเนาะกะอย่งไดกะพี่น้องเลยเรื่องรายละเอียดอย่งไดกคะคอยติดตามเบิงนุ่มกันพี่น้องเลยแลาวตอนนี้ก็มีตรนุ่งหนวดไม่นาทีส่งทอดเทือนทอดซานเป็นทีเรียบร้อยมาครับมาส่งพี่น้งนองเลยบัยดตอนนี้นุ่งหนวดกะหิ้มน้ำพี่น้องเยกะ่น้องข่าวว่ายังยัง <c oughs> ตีชมเนาะว่าบุดีกะบัดควรมสามารถสปอตดูหนวดพี่น้องเลยเนาะถ้าไม่เจอเขาจะออกก็ได้เหมือนคำ่านเลยเนาะอยู่ดีไม่แห้งพี่น้องเลยโดยขอบคุณขอบคุณทางกรมพิทักษ์สีบัดรจักรุ่ยจุคนเนอที่ให้ครบเป็นหลวงเป็นใหญ่พี่น้องพี่น้องเนาะตระรับคำอ่าคอมเมนต์เนาะพี่น้องตีชมขอบุญขอบคุณบัดรจักรุ่ยจุคนพี่น้องที่นี่สบายดี